สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 คุณครูสุภลักษณ์สิทธิธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือภาษาพาทีเหมือนเดิมนะคะ หนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ บทที่ 4 กลัวทำไม อธิบายเพิ่มเติมความรู้ สระอือค่ะ สระอือนะคะ สระอือที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียงข้างนะคะ ย้ำอีกครั้ง สระอือที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียงข้างนะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำแรกคำว่า ถือ ตัวอย่างคำแรกนะคะคำว่าถือ ถออือถือ นะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ดังนั้นจะมีออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่า มือ มือ มออือมือนะคะ สระอือเมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ เราจะมีตัวออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะคำว่า ดื้อ ดื้อ ดออือดือไม่โทดื้อนะคะคำว่าดื้อก็ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นเราก็จะมีออ่างอยู่เคียงข้างเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปคำต่อไปคำว่า ชื่อ ชื่อ ชออือชื่อไม่เอกชื่อ ชื่อไม่มีตัวสะกด ดังนั้นเราก็จะมีออ่างอยู่เคียงข้างเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ สระอือ สระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ ย้ำอีกครั้ง สระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกค่ะคำว่า มืด มืด มออือดอมืดนะคะคำว่ามืดมีตัวสะกดนะคะดังนั้นเราจะไม่เขียนออ่างนะคะ เราจะเขียนตัวสะกดลงไปเลยนะคะมออือดอมืดนะคะ คำต่อไป คำว่ายืน คำต่อไปคำว่ายืน ยออือนอยืน ยออือนอยืน คำว่ายืนนะคะมีตัวสะกดนะคะดังนั้นเราจะไม่มีออ่างอยู่เคียงข้างนะคะเราจะเติมตัวสะกดลงไปได้เลยนะคะ ยออือนอยืน ต่อไปค่ะคำว่าปืน ปืน คำว่าปืนนะคะปออือนอปืน คำว่าปืน นะคะมีตัวสะกด ดังนั้นเราจะไม่มีตัวออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ เราจะเขียนตัวสะกดลงไปเลยนะคะปออือนอปืนนะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่าดื่ม ดื่ม ดออือมอดื่มไม้เอกดื่มคำว่าดื่มนะคะมีตัวสะกด ดังนั้นเราจะไม่เขียนออ่างอยู่เคียงข้างนะคะเราจะเติมตัวสะกดลงไปเลยนะคะ ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม คำต่อไปนะคะคำว่ายืม ยืม ยออือมอยืม ยออือมอยืม คำว่ายืมมีตัวสะกดนะคะดังนั้นเราก็จะไม่เขียนตัวออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ เราจะเขียนตัวสะกดลงไปเลยนะคะ ยออือมอยืมนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าลืม ลืม ลออือมอลืม ลออือ มอลืมนะคะคำว่าลืม มีตัวสะกดนะคะดังนั้นเราจะไม่เขียนออ่างอยู่เคียงข้างนะคะเราจะเขียนตัวสะกดลงไปเลยนะคะ ลอ อือ มอลืม ต่อไปนะคะ คำว่า หืด หืด นะคะ หอ อือ ดอ หืด หอ อือ ดอ หืด นะคะคำว่าหืด มีตัวสะกด ดังนั้นเราจะไม่เขียนออ่างอยู่เคียงข้างนะคะ เราจะเขียนตัวสะกดลงไปเลยนะคะ หอ อือ ดอ หืด ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบทดสอบลงในสมุดกันนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ วันนี้วันพุธ ที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2564 ให้นักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะ หลังจากนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำสั่งเลยค่ะ คำสั่งวันนี้บอกว่า ให้นักเรียนเขียนคำที่มีสระอือมา10คำ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีสระอือมา10คำนะคะ นักเรียนจะเขียนคำ ที่มีสระอือที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดมาก็ได้นะคะ หรือจะมาผสมกันก็ได้นะคะ อาจจะเขียนคำที่มีตัวสะกดมา10มา5ข้อ คำที่ไม่มีตัวสะกดมาสัก5ข้อก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีสระอือมา10คำนะคะ หลังจากนักเรียนเขียนคำศัพท์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนวาดรูปตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ คะแนนเก็บวันนี้10คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็ไม่น้อยนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนศึกษาหาความรู้ได้เพิ่มเติมจากในหนังสือภาษาพาทีนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น คอยติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ